ไปเลยพี่ฟิล์มไปเลย พี่ฟิล์มไปเลยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มมานี่พี่ฟิล์มอยู่นี่ พี่ฟิล์มอยู่นี่บอกแล้วให้มา ร้องตามแล้วครับ เขาไม่สบายก็ไม่มาง้อเขาน่ะ อยู่นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่ ร้องครับไม่เจอพี่ฟิล์ม บอกว่าให้มาก็ไม่มา เหมือนกับอยากง้อง้อพี่ฟิล์มไว้ครับไม่ให้ไปครับรู้ว่าจะไปโรงเรียนนะครับผม โอ้สุพรรษาครับ ไปเยี่ยมพี่ฟิล์มแล้วพี่ฟิล์มไม่สบายนะครับผม เนื่อพี่ฟิล์มไม่สบายเหรอลูก ถามข่าวพี่ฟิล์มหน่อยสิไปโรงเรียนได้ไหม ถามข่าวพี่ฟิล์มที่ไปโรงเรียนได้ไหม พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม ไปโรงเรียนได้ไหมวันเนี้ย พี่ฟิล์มไปโรงเรียนได้ไหม ไปได้ไหมลูกพอไปได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
พรรษาเป็นห่วงมากครับเป็นห่วงพี่ฟิล์มมากครับผม พรรษาเพิ่งเห็นพี่ฟิล์มเมื่อเช้านี้ครับเพราะว่า เมื่อวานไม่ให้เห็นนะครับกลัวเป็นห่วงกลัวร้องตามนะครับ วันนี้ก็เลยให้มาเยี่ยมพี่ฟิล์มเขานะครับผมพี่สาวของเขา ไปไปหาพี่ฟิล์มเร็วพี่ฟิล์มเรียกน้องหน่อย
สามนี่แล้ว
ไปหาพี่ฟิล์มเด้อพี่ฟิล์มไม่สบายไหนไหมน่ะ วนหาพี่ฟิล์มครับ มานี่ออกมาทางนี้ลูกมาทางนี้ อ่ามาทางนี้ พี่ฟิล์มออกมาสิ มาบอกน้องหน่อยจะไปโรงเรียน เพราะว่ามีสอบด้วย พี่ฟิล์มเป็นยังไงบ้างพี่ฟิล์ม
มานี่มานี่มานี่สามนี่แล้ว สาเอ้ยมานี่
มามาเอเอเอมานี่มานี่เร็วมาหาพี่ฟิล์มเร็ว
สามนี่มานี่มานี่มานี่ มานี่มามานี่มานี่
เดี๋ยวพี่ฟิล์มเขาไม่เล่นด้วยนะ นี่มาตรงนี้นี่ เออ พี่ฟิล์มเขาไม่เล่นด้วยนะ หนูเป็นห่วงพี่ฟิล์มอ่ะพ่อหนูเป็นห่วงพี่ฟิล์ม อาการวันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ ลดลงบ้างค่ะ
แล้วมีหนักหัวมีมึนหัวไหม
ไม่ไม่มีค่ะมีแต่เจ็บคอนิดหน่อย
ก็ดีขึ้นกับเมื่อวานใช่ไหม กินยาไปดีขึ้นกับเมื่อวานนะครับ เพราะว่า พี่ฟิล์มมีสอบใช่ไหมวันนี้
ค่ะ
ไม่เป็นไรกินได้ไม่เป็นไร ดาวเรืองกินได้ สอบกี่วิชาวันนี้
สอบสอง
เอาเดินออกกำลังกายแถวๆนี้หน่อยข้างหน้า ข้างหน้า บ้านเราน่ะพาสุพรรษาเดินเฉยๆไม่ต้องวิ่ง
สา
มาเร็วมาเร็วนี่เร็วให้พี่ฟิล์มเดินยืดเส้นยืดสายเร็วพ่อจะส่งไปโรงเรียนแล้ว
สาเอ้ย
สาพี่ฟิล์มไปแล้วสา
สา
เนี่ยพี่ฟิล์มมาแล้วนี่
สา
มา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 
นี่มานี่มานี่
พี่ฟิล์มมาแล้วเนี่ยมา เร็ว
นี่เรามานี่มานี่
เร็วคนเก่งเร็วเออ ตามพี่ฟิล์มเด้อ พี่ฟิล์มพาเดินออกกำลังกายหน่อย ทางนี้ครับ ไปทาง หน้าบ้านเรา สาพี่ฟิล์มไปแล้วนี่ เออเดินไปเลยฟิล์มเขาไม่มาหรอก ไม่ต้องไปส่งหรอก ไปเลย ไม่งอแล้วไปเลยพี่ฟิล์มไปเลย ไปเลยพี่ฟิล์มไปเลย พี่ฟิล์มไปเลยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มมานี่พี่ฟิล์มอยู่นี่ พี่ฟิล์มอยู่นี่บอกแล้วให้มา ลองตามแล้วครับ เขาไม่สบายก็ไม่มาง้อเขาน่ะ อยู่นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่ ร้องครับไม่เจอพี่ฟิล์ม บอกว่าให้มาก็ไม่มา เหมือนกับอยากง้อง้อพี่ฟิล์มไว้ครับไม่ให้ไปครับรู้ว่าจะไปโรงเรียนนะครับผม เด็กอะไรจะรู้ รู้เรื่องขนาดนี้นะครับ เนี่ยพี่ฟิล์มเขาอยู่นี่พี่ฟิล์มมาเรียกสิ
สา
ขยับไปอีกลูก เดินไปเรียกน้องมาตรง ตรงเกยอ่ะเดี๋ยวน้องก็เดินออกมา เดินไปข้างนอก นี่นี่นี่เขามาง้อแล้วนี่เขามาง้อแล้ว
สา
ทางนี้ทางนี้
สา
นี่เขาอยู่ทางนี้
นี่ สาเอ้ย สา
นี่เขาอยู่ทางนี้มาเร็ว มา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  ไม่อยากให้พี่ฟิล์มไปโรงเรียนหรือเปล่าครับเป็นห่วงพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเป็นไข้มามามาเขาอยู่นี่มาเร็วมาเร็ว งอพี่ฟิล์มอย่างนั้นแหละครับผม รู้แน่นอนครับเพราะว่า สัญชาตญาณของเขา ก็รู้อยู่แล้วครับว่าพี่ฟิล์มป่วยแต่ว่าเหมือนจะง้อพี่ฟิล์มนะครับ งอนพี่ฟิล์มไม่อยากให้พี่ฟิล์มไป เป็นห่วงพี่ฟิล์มนะครับผม มาเน่มาเน่เร็วคนเก่งเร็วออกมาเน่เร็ว เดี๋ยวมาให้พี่ฟิล์มไปโรงเรียนออกมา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  อีนางเดินไปทางนี้ลูกเดินมาทางนี้เออ เรียกมาเรียกมา มามามาเร็วมาเร็วมา มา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  มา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 เขาไม่ไปโรงเรียนแล้วมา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  มาเร็วมาเร็วคนเก่งแล้วมา
มานี่แล้วสา
โอ้งอนงอนงอนมากเลยครับงอนครับไม่ไม่ยอมมาหาพี่ฟิล์มนะครับผม รู้ความมากเลยครับผม เหมือนรู้ครับเหมือนไม่ยอมออกจากต้นไม้เลยครับเหมือนงององอนพี่ฟิล์มรู้ว่าพี่ฟิล์มไปโรงเรียนนะครับผม ดูครับเข้าไปแล้วครับ <laughs> ปกติเขาจะวิ่งตามเลยนะครับผม โอ้โอ้โอ้มามามาเร็วคนเก่งเร็ว ทำไงดีนี่ สุพรรษางอนพี่ฟิล์มแล้วไม่เป็นห่วงพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเป็นไข้ไม่สบายไม่อยากให้ไปโรงเรียน เอาไอ้นางไปโอเอาเร็วโอเอาโอเอาเออ เออโอ โอ้พี่ฟิล์มเขาไปโรงเรียนเขาต้องสอบในลูก หนูจะไปได้ไงคะ เดี๋ยวเขากลับมาแล้วจะปิดเทอมแล้วมาเล่นกับหนูอ่ะ โอ้ดูงอนครับไม่มองพี่ฟิล์มเลยครับผมโกรธพี่ฟิล์มเดินหนีครับเมื่อกี้นะครับ เออเดี๋ยวเขาไปโรงเรียนแล้วนั่นน่ะ สาเอ้ย เขาไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเล่นอะไรนะมานี่ มามามาไม่เอาไม่เอาไม่เอามานี่เร็ว ไปหาคุณป้าวันจันทร์แล้วนั่น มามาไปหาพี่ฟิล์มแล้วมามาหาพี่ฟิล์มเร็ว งอนงอนครับงอน งอน จับถุงออกละ เอาถุงออกมาแล้วข้างนอกแล้ว เดี๋ยวน้องจะเล่น นี่แหละครับความรักของคนกับช้างครับผม รู้ทั้งรู้ครับแต่ไม่ไม่ ไม่อยากให้ไปนะครับเพราะว่าเป็นห่วง ดูจากแววตาของคนกับช้างแล้วเป็นห่วงกันน่าดูนะครับผม คืองอนไม่อยากออกมาจากนี่เลยครับ <laughs> ไม่ ไม่อยากไปข้างนอกเลยเหมือนให้พี่ฟิล์มมาง้องอนนะครับผม ไปได้อยู่เนาะ ไหนทำหน้าสดใสหน่อยสิยิ้มหน่อยสิ มีกี่สอบกี่วิชาวันนี้คะ
สอง
สองวิชา สู้ๆนะ สามาเร็วมามาสาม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 า มามาเร็วมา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  พาน้องออกมานี่ไป
สา
วันนี้ไม่มาตามพี่ฟิล์มเลยนะครับผมงอมากเลย งองอนมากเลย เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไป
สามนี่แล้ว
พี่ฟิล์มไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว โอ้พี่ฟิล์มเขาไม่ไปแล้ว เขาจะอยู่กับหนูนี่แหละ มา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 เออมา พามาเลยลูกมามาเร็วมามา ไม่อยากให้พี่ฟิล์มไปโรงเรียนครับโอ้โห มาสุพรรณษามาเร็ว ขณะพี่ฟิล์มทำท่าเดินออกไปถึงหน้า หน้าบ้านก็ ไม่ออกมานะครับแล้วร้องอีกนะครับผมร้องให้ฟิล์มมาง้องอน <laughs> เอาเขาไม่ไปแล้วเขาไม่ไปแล้วเอาโอเคโอเค เขาไม่ไปแล้วปล่อยเขาอยู่นั่นแหละ งอนอะไรขนาดนี้นี่รู้มากเลยครับ เอาคุณพ่อไม่ให้ไปคุณพ่อให้พักผ่อนนี่ก่อน ลาครูก่อน ไม่ให้ไปแล้วสุพรรณษามาแล้ว เนี่ยครับปกติเขาจะวิ่งตามเลยนะครับผม เดินตามเลยนะครับวันนี้ รู้รู้ เอาเข้าไปจุ๊บก่อนแล้ว พี่ฟิล์มจะได้ไปโรงเรียนแล้วอ่ารู้รู้อ่ะจุ๊บพี่ฟิล์มอ่ะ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  เดี๋ยวต้องหลอกพูดไปก่อนครับว่า <laughs> ไม่ให้พี่ฟิล์มไปอ่ะพี่ฟิล์มจุ๊บแก้มกันแล้วพี่ฟิล์มไม่ไปหรอกอ่ะอ่ะเออเอา อ่ะรักรักรักเออเอา เอา เอาพี่ฟิล์มมาครับผม ก่อนไปโรงเรียนครับอ่า
ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้ช่อง Family สีไทยนะคะ ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวจะได้ส่งพี่ฟิล์มไปโรงเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสายครับสุพรรณษารู้ความมากงอนพี่ฟิล์มไว้ต้องหลอกพูดไว้นะครับโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ สุพรรณษา งอพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มงอสุพรรณษานะครับผม โอเคครับ <laughs> น่ารักมากก็ให้รับชมกันแค่นี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ
นี่แล้ว
ช่วยกดสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ